สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ ก็ตามคำขอคุณผู้ชมนะครับกับเนื้อเรื่องของ Stray เกมที่เราจะรับบทเป็นเจ้าแมวเหมียวกู้โลก ทั้งนี้ผมขออนุญาตเล่าจากข้อมูลเท่าที่ผมเล่นเจอนะ อาจจะไม่ได้ cover เนื้อหาทั้งหมดแต่ก็คิดว่าน่าจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจแก่เนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ครับ Stray เริ่มต้นเรื่องราวจากแมวสี่ตัวที่กำลังออกหากินเดินเล่นไปตามธรรมชาติของพวกมัน ทว่าเจ้าแมวตัวเอกนั้นพลัดตกลงไปยังเมืองด้านล่าง และถ้าสังเกตจากชื่อสถานที่ที่เรียกว่า Inside the Wall ก็แปลว่าตัวเมืองที่ถัดลงไปก็ถูกครอบล้อมเอาไว้โดยกำแพงขนาดใหญ่ด้วยเช่นกัน พื้นที่ด้านล่างที่เราเจอนั้นเป็นสถานที่รกร้าง มีอาคารบ้านเรือนก็จริงนะครับ แต่ว่ามันกลับไร้ผู้คน ดินแดนนี้จึงถูกเรียกว่า Dead City เจ้าเหมียวตัวเอกซึ่งผมขอเรียกว่าน้ำตาลตามชื่อแมวที่ผมเคยเลี้ยงมานานมาแล้วก็แล้วกันนะครับ น้ำตาลนั้นมีเป้าหมายในการหาทางกลับขึ้นไปเจอเพื่อนๆของมัน เราก็เลยต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆ กระทั่งได้เจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่พร้อมจะเข้ามาเขมือบเราได้ตลอดเวลา มอนสเตอร์ตัวนี้ถูกเฉลยในตอนหลังว่ามันมีชื่อว่าเซิร์ก จากนั้นเมื่อหนีกลุ่มศัตรูมาได้นะครับ เราจะพบว่าเมืองยังมีแสงไฟจากระบบไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ และไฟในบางจุดก็เหมือนจะส่งสัญญาณบอกให้เราตามไป น้ำตาลก็ติดตามไปจนได้เจอกับห้องพักห้องหนึ่งครับ ระบบคอมพิวเตอร์ในห้องส่งสัญญาณต้อนรับพร้อมกับเปิดประตูห้องลับให้ ข้อความบนจอมอนิเตอร์นั้นบ่งบอกว่า เอ ไอ ที่คอยนำทางให้เราอันนี้ต้องการอัปโหลดตนเองให้เข้าสู่ร่าง เราก็เลยเอาหุ่น บี สิบสอง ที่เจอในห้องเชื่อมต่อเข้าระบบ ทำให้ เอ ไอ ดังกล่าวมีร่างเป็นเจ้า บี สิบสอง ที่จะเป็นคู่หูของเราไปตลอดทั้งเกม บี สิบสอง เล่าให้ฟังว่าเขาเห็นเราผ่านกล้องวงจรปิดตั้งแต่ที่เราเข้ามาภายในอาณาเขตเมือง การได้เห็นสิ่งมีชีวิตแบบน้ำตาลก็ทำให้เขาแน่ใจได้ว่าเรามาจากเมืองด้านนอกแน่นอน อีกทั้ง บี สิบสอง ยังเล่าว่าเขาเคยเป็นผู้ช่วยของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมาก่อน ทว่าความทรงจำของเขาในตอนนี้ได้รับความเสียหาย มันจำเป็นที่เราจะต้องช่วยพา บี สิบสอง ไปเจอสถานที่และก็สิ่งต่างๆ เพื่อฟื้นความทรงจำที่หายไป โดยความทรงจำแรกที่ได้ก็คือภาพชายหาดอันนี้ครับ บี สิบสอง บอกว่าเขาเคยไปที่นั่นมาก่อน มันเหมือนกับว่าเขาเคยสัญญากับใครบางคนเอาไว้ว่าจะพาคนคนนั้นไปที่ชายทะเลแบบนี้ แต่ตัวเขาก็ไม่แน่ใจว่าตนเองสัญญาเอาไว้กับใคร จากนั้นเมื่อออกเดินทางต่อนะครับ เราจะพบร่องรอยโคโลนีของพวกเซิร์กที่เป็นเนื้อเยื่อสีแดงแบบนี้ อาณาเขตของเซิร์กห้อมล้อมพื้นที่ The Slum เอาไว้ ทว่าเมื่อฝ่าเข้าไปได้เราก็เข้าสู่ดินแดนแรกของกลุ่มหุ่นยนต์ผู้รอดชีวิต ยังไงก็ตามการได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยก็ทำให้หุ่นตัวแรกที่เห็นเปิดฉากวิ่งหนีทันที กระทั่งเมื่อติดตามไปได้เจอกับผู้พิทักษ์หมู่บ้านก็ได้คำตอบครับว่าที่หุ่นยนต์กลัวไม่ใช่เรา แต่ว่าเป็นพวกเซิร์กที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้แต่หุ่นยนต์ครับ พวกเขาก็เลยหนีเมื่อเห็นน้ำตาล เพราะเข้าใจว่าเราเป็นอสุรกายเหล่านั้นนั่นเอง บี สิบสอง จึงสอบถามผู้พิทักษ์หมู่บ้านเกี่ยวกับรูปชายหาดที่ได้มา เขาก็เลยรู้ว่าเราอยากออกไปจากที่นี่ผ่านลิฟต์ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ ทว่าตั้งแต่ที่เขาจำความได้นะครับไม่มีใครออกไปได้เลย ประกอบกับข้อมูลจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆก็ระบุชัดว่าเขาคนนี้มีชีวิตมากว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี แต่ก็ไม่เคยเห็นลิฟต์ตัวนั้นทำงานได้มาก่อน บทสรุปณตรงนี้ก็คือเราจะต้องไปเจอสมาชิกที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวของกลุ่ม The Outsider เขามีชื่อว่าโมโม่ครับ เมื่อได้เจอโมโม่บอกกับเราว่าเขามีเพื่อนอีก สาม คนที่คิดเรื่องการหาทางออกไปจากที่นี่เหมือนกัน ได้แก่สบาลทาซา เคลเมนไทน์ และก็ด็อก ทั้ง สาม ออกเดินทางไปแล้วก่อนหน้านี้ตามวิถีของตนเอง และถ้าเราอยากรู้ข้อมูลของแต่ละคนก็จะต้องหาบันทึกของพวกเขากลับมาให้กับโมโม่ครับ gameplay ตรงนี้จึงเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจเมือง ซึ่งในแง่ของเนื้อเรื่องสำคัญที่ผมได้มาจะประกอบไปด้วย หลักฐานที่ระบุถึงการตื่นรู้ของกลุ่มหุ่นยนต์ที่ตอนแรกนะครับ พวกเขาถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นผู้รับใช้ แต่เมื่อมนุษย์ล้มตายจากไปประมาณ เจ็ด ล้านปีก่อน หุ่นยนต์เหล่านี้ก็เกิดวิวัฒนาการจนมีสติสัมปชัญญะของตนเองขึ้นมาในที่สุด ข้อมูลที่สองเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเมืองที่ถูกปิดตายแห่งนี้นะครับว่ามันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบันทึกของ Outsider ทั้ง สาม คนก็ให้ข้อมูลที่คละเคล้ากันไปครับ คร่าวๆก็คือเคลเมนไทน์นั้นพยายามจะใช้ transceiver หรือว่าตัวรับส่งสัญญาณเพื่อสื่อสารกับผู้คนที่อยู่ในเมืองชั้นบน แต่ว่าการติดต่อกับเธอนั้นขัดข้อง แล้วก็ต้องเผชิญกับกลุ่มหุ่นยนต์ที่เข้ามาขัดขวาง บันทึกของด็อกที่พยายามจะทำความเข้าใจธรรมชาติของเซิร์กก็ค้นพบว่าเซิร์กนั้นแพ้ลำแสง ยู วี ครับ อีกทั้งเขายังตรวจพบข้อบกพร่องของ transceiver แล้ว และคิดว่าโมโม่น่าจะเป็นคนซ่อมแซมเครื่องส่งสัญญาณได้ จากนั้นเมื่อเราเอาบันทึกทั้งหมดไปให้โมโม่เขาก็เริ่มต้นซ่อมแซมเครื่องส่งสัญญาณ พร้อมกับไหว้วานให้เราขึ้นไปยังตึกที่สูงที่สุดในย่านสลัมเพื่อติดตั้งระบบสื่อสารตรงนั้น ประเด็นเนื้อเรื่องที่ได้ระหว่างทางก็คือป้ายบริษัทเนโคอันนี้เลยครับ บี สิบสอง เห็นปุ๊บก็นึกออกทันทีว่าเนโคเป็นบริษัทที่เข้ามาดูแลเรื่องการจัดการขยะและสิ่งเหลือทิ้งภายในเมืองปิดตาย การที่มนุษย์ขังตัวเองเอาไว้ภายใน มันก็ทำให้พวกเขาต้องหาวิธีจัดการขยะและก็มลพิษต่างๆจากครัวเรือน บนข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ที่มีจำกัดนะครับ เนโคจึงผลิตแบคทีเรียที่มีคุณสมบัติย่อยสลายทุกสิ่งขึ้นมา ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปแบคทีเรียดังกล่าวก็วิวัฒนาการเติบโตจนกลายเป็นเซิร์กในที่สุด ประเด็นเนื้อเรื่องสำคัญอีกจุดถูกเฉลยเมื่อเราขึ้นไปติดตั้ง transceiver บี สิบสอง ที่เห็นเมืองเบื้องหน้ากับดวงดาวจำลองที่เกิดจากหลอดไฟที่อยู่ด้านบนก็คิดออกแล้วว่าเมืองแห่งนี้ถูกสร้างมาเพื่อใช้เป็นหลุมหลบภัยจากภัยพิบัติ เหมือนกับว่าโลกด้านนอกกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนะครับ ทั้งสภาพอากาศโรคระบาดและความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม คือต้องบอกว่านะตอนที่เล่นถึงตรงนี้เราก็ไม่ได้เจอหลักฐานชัดนะครับว่าภัยอันตรายดังกล่าวคืออะไร แต่เอาเป็นว่ามนุษย์อยู่ข้างนอกไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาก็เลยสร้างเมืองปิดตายแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อหลายล้านปีก่อน บี สิบสอง จึงคิดออกด้วยว่าภารกิจของเขาไม่ใช่การออกไปด้านนอก แต่คือการเปิดหลังคาที่ปิดกั้นเมืองกับโลกด้านนอกเอาไว้ จากนั้นเราจะกลับไปหาโมโม่นะครับ เขาจะใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อหาคนอื่นๆ กระทั่งคนที่ตอบกลับมาก็คือซาบาลทาซา สบอลทาซาบอกว่าเขาหาทางออกจากเดอะสลัมได้แล้วโดยใช้เส้นทางท่อระบายน้ำครับ แล้วมันเป็นหนทางเดียวที่จะออกไปได้ ปัญหาก็คือในท่อระบายน้ำนั้นเป็นแหล่งของพวก monster พวกเขาก็เลยตกลงกันว่าจะออกตามหาด็อกกันก่อน เพราะด็อกนั้นรู้วิธีจัดการกับเซิร์คครับ น้ำตาลตัวเอกของเราก็เลยออกตามหาด็อก นั่นทำให้เราได้เจอกับเชมัสผู้เป็นลูกชาย ได้ผจญภัยออกไปอีกฝั่งหนึ่งของเมือง ได้ช่วยด็อกติดตั้งระบบพลังงานให้กับเครื่องปั่นไฟ โดยในท้ายสุดเราก็ได้เครื่อง defluxer มาใช้นะครับ หรือก็คือปืนยิงลำแสง ยู วี พร้อมกับการพาด็อกกลับบ้านจนได้เจอกับลูกชายของเขาอีกครั้ง จากนั้นโมโม่จะเป็นคนพาเราเข้าสู่เส้นทางท่อระบายน้ำกันต่อครับทว่าประตูทางเข้าที่เปิดได้แค่นิดเดียวก็ทำให้สหายของเรามาส่งได้เพียงแค่นี้ ระหว่างทางนะครับน้ำตาลกับ บี สิบสอง จะปะทะกับเซิร์กจำนวนมาก และนั่นทำให้ defluxer พังเสียหายระหว่างหลบหนี แต่ทว่าพวกเขาก็ไปจนถึงปลายทางจนได้ และตรงนี้ก็คือชุมชนแอนต์วิลเลจ ก่อนที่จะแวะเข้าไปพบซาบอทาซานะครับ เราได้เจอหลอดทดลองขนาดเท่ามนุษย์ที่วางทิ้งเอาไว้ เมื่อเห็นมัน บี สิบสอง ก็จำได้ทันทีว่านักวิทยาศาสตร์ที่เขาเคยช่วยเหลือนั้นป่วยหนักและกำลังจะตาย เขาจึงตั้งใจพาตัวเองเข้าไปในเครื่องเครื่องนี้ แล้วทำการอัปโหลดสติสัมปชัญญะของตนเข้าไปในร่างหุ่นยนต์ ทว่ากระบวนการนั้นเกิดความขัดข้อง ทำให้เขาทำไม่สำเร็จนะครับ และติดอยู่ในระบบเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ จากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาได้เห็นแมวตัวหนึ่งหลงเข้ามาภายในเมืองผ่านกล้องวงจรปิดเมื่อลำดับเหตุการณ์มาถึงตรงนี้นะครับ บี สิบสอง ตระหนักได้แล้วว่าเขาไม่ใช่ เอ ไอ แต่ก็คือนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเขานั้นเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นเอง สวาทซาให้ข้อมูลกับเราว่าเคลเมนไทน์คือคนที่ยังไปต่อ เธอขึ้นไปยังเมืองด้านบนที่เรียกว่ามิดทาวน์พร้อมกับส่งต่อรูปภาพที่เขาเคยถ่ายเอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันตัวเมื่อได้เจอกับเคลเมนไทน์ครับเอาเลยครับ แล้วก่อนจะไปกันต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทาง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งโน้ตบุ๊ก พี ซี Printer Gaming Gear และก็อื่นๆอีกมากมายครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญช็อปทุกวันมันทั้งเดือน กับส่วนลดสูงสุดกว่า สองพันสามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้า ไอ ที ก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้เลย แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus ที่เปิดตัวแล้วกับแว่นรุ่นใหม่ในชื่อรุ่น Scout หนึ่งใน ห้า แว่นในตระกูล Exalted Stainless Steel โดดเด่นเรื่องการออกแบบนะครับ วัสดุพรีเมียม ถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อต แต่ยังรักษาคุณสมบัติของความเบาและความถึกทนเอาไว้ พับได้งอได้ไม่หัก Ophtus Scout เปิดตัวในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าสั่งซื้อก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ มีส่วนลดพิเศษ สามร้อย บาท แล้วก็ยังใช้ Code The Moof ลดได้อีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ นอกจากนั้นยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็น PlayStation ห้า ด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจของ Ophtus ได้เลยนะ เมื่อเข้าสู่มิดทาวน์เราจะพบว่าเมืองแห่งนี้ถูกปกครองกำกับดูแลโดยหุ่นเซนติเนล และพวกมันต้องการตัวเคลเมนไทน์เพราะเธอพยายามจะขโมย atomic battery ไปจากเมือง กระทั่งเราหาเธอพบก็ได้คำตอบว่าเคลเมนไทน์ต้องการใช้เซลล์พลังงานดังกล่าวขับเคลื่อนรถไฟฟ้าเพื่อเข้าสู่พื้นที่ห้องควบคุมที่อยู่บริเวณด้านบนสุดของเมืองปิดตายครับสองตัวเอกจึงหาทางช่วยเหลือเคลเมนไทน์ทำภารกิจของเธอต่อ จากนั้นเมื่อพวกเขาได้ atomic battery มาและกำลังหลบหนี เคลเมนไทน์ยอมเสียสละตนเองเพื่อดึงดูดพวกเซนติเนลให้ไปอีกทาง เปิดโอกาสให้เรากลับไปที่รถไฟและเข้าสู่ control room จนได้ เมื่อมาถึง บี สิบสอง ก็จำได้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์ล้มตายก็คือ The Plague หรือว่าโรคระบาดนั่นเอง ซึ่งครอบครัวของเขาก็ต้องจบชีวิตด้วยสาเหตุนี้เช่นกัน มนุษย์ที่ยังอยู่จึงสร้างเมืองที่มีกำแพงสูงขึ้นมาเพื่อปิดกั้นโรคเหล่านั้นเอาไว้ พวกเขาเรียกเมืองแห่งนี้ว่า Wall City เก้าสิบเก้า นะครับ ทว่าการได้เห็นแมวจากโลกภายนอกเข้ามาก็เป็นสัญญาณชัดว่าโรคร้ายน่าจะหมดไปแล้ว มันคงถึงเวลาที่จะต้องเปิดหลังคาเมืองเพื่อรับแสงอาทิตย์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับในตอนที่พยายามจะเข้าควบคุมระบบกลไกภายใน บี สิบสอง ก็ขัดข้องมากขึ้นเรื่อยๆกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้าย บี สิบสอง นั้นรู้แล้วว่าซอฟต์แวร์ที่บันทึกตัวตนของเขาจะไม่รอดแน่ๆเขาจึงกล่าวอำลาน้ำตาลและฝากความหวังของโลกไว้กับกลุ่ม The Companion ซึ่งก็คือเหล่าหุ่นยนต์ที่เราได้เจอมาตลอดการเดินทางนั่นเองเอาละครับต่อไปจะเป็นฉากจบของเกมนี้นะครับก็ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยตัวเองไปจนจบนะก่อนจากกันไปผมก็ฝาก The Moof Store เอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่กำลังหาขนมกินอร่อยๆระหว่างเล่นเกมหรือว่าดูหนังก็แวะเข้ามาช็อปกันได้ตอนนี้ก็จะมีทั้งบิสกิตปลากระพงมีแคปหมึกที่ทำจากปลาหมึก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณผู้ชมที่สนใจ pre-order เสื้อของช่องก็ยัง pre-order ได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับขายของกันประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอนี้สวัสดีครับ